ทางแกจากดอยแก้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติงานกู้ชีพงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในสิบสี่คนที่ประสบอุบัติเหตุรถตกเขา ระหว่างการเข้าดับไฟป่า เป็นเวลาแล้วหนึ่งเดือนที่เขาต้องรักษาตัวจากการผ่าตัดที่แขนถึงสองครั้งและกลับมาทำงานได้เพียงสองวัน
สองครั้งกี่เดือนนะครับ
หลังประสบอุบัติเหตุ
อยู่พักกี่ต้องรักษากี่เดือน
แต่ด้วยเป็นลูกจ้างของรัฐ ยังมีเงินประกันสังคมและเงินประกันภัยรถยนต์ใช้เป็นค่าใช้จ่ายรักษาและช่วยเหลือเยียวยาระหว่างพักรักษาตัว
กลับมาทำงานแต่ก็กลับมา อยู่กับเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่ามันยกอะไรยังไม่ได้ตอนนี้ครับน่าจะเป็นปีครับเพราะว่าแขนผมมันมีแต่เหล็กที่ช่วง เพราะว่ามันแหลวหมดนะครับตรงบริเวณข้อศอกของผม
อืมตอนนี้ก็ได้เงิน ชดเชยช่วยเหลือจากที่ไหนนะครับ
น่าจะประกันสังคมได้ยัง ครั้งเดียวอยู่ครับเนาะ
ได้ครั้งเดียว
ครับ
แต่อื่นๆจังหวัดยังไม่มียังมีการช่วยเหลือไหมครับจาก
ก็ก็ยังนะครับไม่เห็นมีครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดอยแก้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทุกวันนี้ยังพักรักษาตัวที่บ้าน จากอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนและซี่โครงร้าว จนเกิดภาวะน้ำท่วมปอดและไต จนต้องเร่งรักษาเพื่อช่วยเหลือชีวิต แม้วันนี้ร่างกายจะปลอดภัยแต่ต้องพักฟื้นคาดว่าอาจต้องใช้เวลารักษานานกว่าปี ทำให้ต้องขายวัวหยุดทำอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง ปัจจุบันขาดรายได้ จึงอยากเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งช่วยเหลือ
แต่แต่ก็ควรจะมีการทำประกันหรือทำอย่างไว้เพื่อว่า เวลาเราเกิดอุบัติเหตุมาอย่างจิตอาสาที่อย่างเจ้าบ้านกาหรือว่าอย่าง เป็นประจ้วยมันก็จะได้มีสิทธิ์มีอย่างคือเป็น เป็นนักแหมน้อยบางทีเป็นเจ็บหนักอาจจะมีการ มีเงินส่วนหนึ่งหรือว่ามีหน่วยงานส่วนหนึ่งที่จะได้เยียวยาหรือว่าอย่างเป็นนักว่า บางทีสองสามเดือนในช่วงที่เป็นอันนี้ประกอบไม่ได้ทำการทำงานอย่างจะเป็นประเภทนี้ครับ
นายกเทศมนตรีตำบลดอยแก้วพูดถึงงบประมาณช่วยเหลืออาสาสมัครที่ได้รับอุบัติเหตุ หลักๆจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ผู้ประสบเหตุเสียชีวิตหนึ่งคนได้รับเงิน ห้าแสน บาท ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะได้รับเงินเพียงประกันรถยนต์รายละ สามหมื่น บาท และใช้สิทธิ์บัตรทอง กรณีมีสิทธิประกันสังคมก็จะได้รับเงินเยียวยารักษาเพิ่ม ซึ่งยอมรับว่างบประมาณส่วนนี้ ยังไม่ครอบคลุม
ส่วนของคนดับไฟน่ะถือว่าเป็นผู้เสียสละอยู่แล้วล่ะ นะเขาก็รับต้นน้ำ ไอ้คุณน้ำไอ้เดี๋ยวเปิ้นท้องไว้นะต้นน้ำทรัพยากรป่าน่ะเขาก็ช่วยเหลือเขามีจิตอาสาอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้ได้รับความช่วยเหลือที่มัน ให้เขามีกำลังใจอะในการที่จะดับไฟในในอนาคตอะ ก็อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ยขาหักแขนหักอย่างเงี้ยเนาะทางการได้ช่วยเหลือนิดเดียวเนี่ยผมผมนี่ผมผมดูแล้วเนี่ย ผมสงสารเขาพูดกันตรงๆเลยผมอยากจะให้มีระเบียบ ในการให้ความช่วยเหลือ
ล่าสุดเทศบาลตำบลดอยแก้วได้ขอรับการสนับสนุนเงินเยียวยาจากสมาคมสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือและสมาคมสันนิบาตเทศบาลเชียงใหม่ พร้อมกับเตรียมการจัดการระดมทุนเยียวยาผู้ประสบอุบัติเหตุจากการเข้าดับไฟป่า ขณะเดียวกันอำเภอจอมทองกำลังเร่งติดตามในส่วนงบประมาณเยียวยาส่วนต่างๆหลังเกิดความล่าช้า โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน